รอมันนาน ยู วี แรงเบอร์ไหนก็มาเหอะ แดดสู้มา ผิวเด้งสู้กลับด้วย Biore ยู วี Aqua Rich ที่มี Micro Defense อนุภาคเล็ก save ผิวมิดชิด ป้องกันแดดทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน กันแดดช่วยบำรุงสูตรน้ำผิวดู bright ทุกซอง ลองเลย
แวะมาเติมความสดใสยามเช้า แวะมาเติมรอยยิ้มด้วยกัน และแวะมาเติมความสุขให้เต็มอิ่มที่ McDonald's Drive-Thru
กลิ่นปาก
ฟันเหลือง ฟันผุโอแนะนำ
ฟันผุ
ยาสีฟันเจเดน ตัวจริงเรื่องช่องปาก ช่วยลดกลิ่นปากนาน สิบสอง ชั่วโมง
ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นและมีฟลูออไรด์ยาสีฟันเจเดน
ยาสีฟันเจเดน ดีจริงคอนเฟิร์มจากจุฬาเฮิร์บ
ดีจริง confirm จากจุฬาเฮิร์บแดดมลภาวะแรงทำผิวคล้ำเสีย ต้องสู้กลับด้วยนีเวีย Extra Bright สูตรใหม่ มี แปด อาหารผิวให้วิตามินซี สี่สิบ เท่า ซึมลึกช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส ซึมไวไม่เหนียว ได้เวลาผิวสู้ boost ผิวดูออร่าพร้อมสู้กลับ ใหม่จากนีเวีย
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
ใหม่ครีโมช็อกโกครัช เฮ้ย อร่อยหลายชั้น กับแท่งช็อกโกแลตบาร์ crispy ball วานิลา และดาร์กช็อกโกแลตครีโมช็อกโกครัช up feel ฟินทุกชั้น